กระแสลมส่งผลฝนยังมี ร้อนจัด ระวังลมกระโชกแรง อัปเดตล่าสุด แนวโน้มลักษณะอากาศ 22-30 เมษายน 2567 สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ก่อนอื่นขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ร่วมติดตามรับชม พร้อมรายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ ให้แอดมินรวมถึง FC ท่านอื่นๆ ได้รับทราบ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพ้นทุกข์พ้นโศก ไร้โรคภัย แข็งแรง ทั้งกายและใจ ปลอดภัย ร่ำรวยมั่งมี สืบเนื่องจากการรายงานสภาพอากาศก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน หลายท่านร่วมแสดงความคิดเห็นมาว่ามีอากาศร้อนถึงร้อนจัด บางก็ว่าร้อนจนตับแลบ แต่อย่างไรก็ดี บางพื้นที่มีโอกาสได้เจอกับฝนฟ้าคะนอง แต่ยังคงมีลักษณะกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเพียงบางแห่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่จะมีลมกระโชกแรงที่ส่งผลทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งในวันนี้ยังคงมีพื้นที่เสี่ยงภัยที่ต้องเตรียมตัวรับมือ โดยกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก อันได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียง10%ถึง20%ของพื้นที่เท่านั้น แต่ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นติดตามมา อาจส่งผลทำให้หลังคากระพือ หรือหลังคาปลิวว่อน อีกทั้งอาจทำให้เราได้รับบาดเจ็บ ทั้งยังอาจส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางการเกษตร พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว จึงยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เมื่อดูโมเดลควบคู่กันไปจะเห็นได้ว่า วันนี้ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา หลายพื้นที่จึงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออก อีกทั้งมีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงเป็นเหตุให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งนั่นเอง ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตก และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งลักษณะเป็นจุดเป็นหย่อมจากหลายสาเหตุปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับยังคงมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่และตากอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปถึง 43 องศาเซลเซียสโดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันอยู่ที่ 41 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่กับยังคงมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีและอุทัยธานีอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่ 42 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 27 องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอาจพุ่งไปถึง 41 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่ 41 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมใต้ที่ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันพุ่งไปที่ 40 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก วันนี้มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากในบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดในตอนกลางวันอยู่ที่ 38 องศาเซลเซียส โดยได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจึงมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 30 เมษายน 2567 ปัจจัยหลักสำคัญที่ส่งอิทธิพลต่อลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเรา คือความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ที่ยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทุกพื้นที่จึงยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ประกอบกับบางช่วงจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกแรง ลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับลมกระโชกแรงบางแห่งเกิดขึ้นได้ตลอดช่วง สำหรับในบริเวณภาคใต้ในวันที่ 23 เมษายน ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ นั่นจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนเพิ่มขึ้น กระจายตัวประมาณ10% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค จากนั้นตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนเป็นต้นไป จะเหลือเพียงอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ส่งผลทำให้ภาพรวมจะมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายลักษณะอากาศรายภาค ในช่วงวันที่ 23 ถึง 30 เมษายน 2567 ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีโอกาสเกิดลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งไปที่ 43 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับยังคงมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งไปที่ 42 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งไปที่ 43 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะพุ่งไปถึง 42 องศาเซลเซียสในบางพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 41 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง วันที่ 23 เมษายน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค ส่วนตั้งแต่วันที่ 24 เมษายนเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดลง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 41 องศาเซลเซียส และปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันตลอดช่วง วันที่ 23 เมษายน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณตอนล่างของภาค ส่วนในช่วงวันที่ 24 เมษายนเป็นต้นไป ฝนจะเริ่มลดลง โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 39 องศาเซลเซียส จากแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้านี้ จะเห็นได้ว่า บริเวณประเทศไทยของเราจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเป็นหลัก แต่ก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในบริเวณประเทศไทยตอนบน พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวจึงยังคงต้องเฝ้าระวัง เมื่อดูท่าทีว่าจะเกิดฝนฟ้าคะนองหรือลมกระโชกแรง ให้รีบหลบเข้าในอาคารบ้านเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างที่แข็งแรง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง อันล้วนแต่เป็นพื้นที่ที่จะส่งผลกระทบทำให้เกิดอันตรายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้ง่าย รวมทั้งให้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆติดต่อกัน ควรพักเข้าที่ร่มเป็นระยะระยะ และหมั่นจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวัน เพื่อลดความเสี่ยงที่อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรก นอกจากนี้ให้เฝ้าระวังโรคที่จะติดตามมากับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด เช่น โรคท้องร่วง โรคอาหารเป็นพิษ รวมถึงโรคพิษสุนัขบ้า ที่มักจะเกิดการระบาดในช่วงหน้าร้อน สำหรับการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เริ่มมีการสะสมเพิ่มขึ้น อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก จากจุดความร้อนที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับกระแสลมที่มีกำลังอ่อน และการระบายอากาศที่ไม่ดี โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนเมือง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าว สวมใส่หน้ากากอนามัย เมื่อต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งตลอดเวลา พื้นที่ใดรอคอยฝน แอดมินและทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ฝนเข้าไปตกไวๆนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ